สองเลย เป็นอะไรอีก น้ำเข้า
ไม่จำ
ไม่ครับ
ครับน้ำมันมันลงไม่ทันน้ำมันตัน
น้ำเข้า ไม่ไอเนี่ย น้ำเข้าด้วยนั่น
ครับ
ถ่ายทิ้งด้วยถ่ายทิ้งเลยครับ
ចូល
ตึกมาโจนอน จะเสร็จเรื่องเราพอนะ
ចូល
ถ่ายเอาอีกก็ได้นะครับ
มันเร่งไม่ขึ้น
นั่นแหละ
มันเร่งอืดเลยอ่ะ
น้ำ เนี่ยถ่าย
ใส่น้ำมันออก
น้ำออกก่อนนะครับ
ไม่ใช่
น้ำเต็มกรองเลย
ไม่จริงนะ
มีคนแกล้งหรือเปล่า
เติมน้ำมันด้านในนี่
นะ
บ้านกระโดนบอก
ถ้าพูดอย่างนั้น
ตกนอล
น้ำมันกระโดนเนี่ยโดนแล้วนี่
ตกนอลใช่ไหมตกนอล
อ๋อนี่ซีมัน
ครับ
ฟ้องเลยนะ
นี่นะ
ครับ
มันกระโดดน้ำมันใส
ส่วนมากมีแต่ปัญหาเติมปั๊มนั่นบางกระโดดอ่ะมันจะ
มันเหมือนน้ำอ่ะ
เป็นเหมือนน้ำเลย
อยากตึกผสม
กับน้องแล้วตึกเรือ
เรือรถเลยบาทนี่
ครับแต่มันขับได้อยู่ครับมันเร่งไม่ค่อยขึ้น
มันขับได้แต่มันเร่งไม่ขึ้น ไม่ให้มันเร่งขึ้น
ไอ้บ้านกระโดนน้ำมันเยอะ
ล้างข้างในนะ
หันออกเลย
น้ำครึ่งกรองเลย
ทำเลยได้บ่ เออเปลี่ยนเลยเปลี่ยนหอยเลย
เปลี่ยนใหม่เลยกลับไปซื้อเปลี่ยนเลย
ลองได้ยกไป กลางนี่เขาก็มีแต่ขี้ดินอะไรเงี้ย ของไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อะไรหรอก
โอ้หัวตะกล้องมาแล้วหัวตะกล้อง
โอ้ย
ไม่
จะโจ
เฮ้ยนี่พี่อุ๊บ
เห็นเลย
จัดเลยอ่ะ
ล้างอันนั้นเนี่ย ล้างกรองด้วยเอามือลูบๆล้าง
โอ้ย
น้ำเข้าถังนะครับ
เร่งดูเร่งดู
เลิกร่องเจ๊งมาบาท เลิกเจ๊งเลยอ่ะ เลิกบ้านไหนบาท ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลยบาท เร่งมาบาท เร่งมาบาท
ไปเร่งดู
ไปเทศบาลบาท เบอร์ 17
ไปอีกนิด
ถ่ายนิดถ่ายนิดนิด
ในเบอร์17มันก็
ถ่ายละมันติด ลองจะถ่ายมันลอง
ฮะ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย
បាទប៉ុណ្ណេះឯងស្ព្រិងវាទាញមក
สปริงเดิมไหมนะบอก
น่าจะเดิมเมน
เดิม
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณนี้แหละเสียงมัน
มากรวบเลย
ให้ทำนั่น
มันก็วิ่งอยู่แต่ตอนมากองมันวิ่งไม่ออก
បាទ
วิ่งได้แค่80
โอ้ย
ไม่ แค่เอาไม่ออกไอ้น่ะ โอ้ยใช้จักรขี่มอไซค์ไม่ใช่เป็นร้อยบอก
เป็นน้อยจริงมอไซค์
มาแข่งกับบ้านอะไรมาน่ะ มาที่หลังเขาแซงแม่งหมดทุกคันน่ะ
เบาๆเนี่ย เดี๋ยว ตกท้ายติดกับบานบาท อ๋อแน่นอน
ทำแน่นมากแล้ว
นั่นแล้ว
เดี๋ยวไม่ไทยอีก
นะ
ยังไม่ปิดนะครับยังไม่ปิดนะครับ
ได้แล้วเนาะ ขับมาดีๆนะครับอ้าวขับมาดีๆเกือบตกนะ <laughs> เอา ปกติแล้วนะครับตอนนี้ แสดงว่าน้ำเข้าถังน้ำมันนะครับ